เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผม นายเกริกเกียรติ นรินทร์ ครูโรงเรียนบ้านหนองหาน Wankru 2502 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ผมมีหลักในการทำงาน คือครองตน ครองคน ครองงาน บนพื้นฐานความเป็นจริงครับ โดยมีหลักในการสอนอยู่ 4 หลักได้แก่ รักงาน รักอาชีพ รักลูกศิษย์ และรักความเมตตาครับ ได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะพบว่า การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบเดิม ไม่สามารถดึงดูดความสนใจของนักเรียนได้ จึงเป็นเหตุให้นักเรียนไม่ตอบสนองต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่ มีพฤติกรรมขาดความรับผิดชอบในชั้นเรียน และการประเมินทักษะความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนอยู่ในระดับที่ต่ำ นักเรียนในปัจจุบันมีความคิดสร้างสรรค์ลดลงเรื่อยๆ เมื่อจัดกิจกรรมศิลปะเพื่อฝึกให้เด็กได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ กลับพบว่ามีเด็กจำนวนน้อยมากที่แสดงให้เห็นถึงความสร้างสรรค์ เด็กส่วนใหญ่จะถนัดกับการทำตามแบบ หรือตามสิ่งที่เคยพบเห็นมาก่อน มากกว่าพยายามคิดขึ้นมาใหม่ ทั้งที่ศิลปะเป็นวิชาที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้ค่อนข้างง่าย และเด็กที่ชอบศิลปะน่าจะเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ความคิดนี้อาจไม่ตรงตามความเป็นจริงเสมอไป ถ้าไม่ได้รับการส่งเสริมอย่างถูกต้อง จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูจะต้องตระหนัก และหาวิธีการเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นเป็นสื่อเทคโนโลยีอีกหนึ่งประเภท ที่กำลังได้รับความนิยมในวงการการศึกษา มีการนำภาพยนตร์สั้นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษามากขึ้น ทั้งในด้านการเปิดฉายให้นักเรียนได้รับชม รวมถึงการผลิตภาพยนตร์สั้นภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการเรียนรู้ ประจวบกับในปัจจุบัน มีการจัดประกวดภาพยนตร์สั้นในหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาตื่นตัวในการรู้ และผลิตภาพยนตร์สั้น เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาความสามารถนักเรียน ทางด้านเทคโนโลยีและสื่อสาร ดังนั้นกับผมจึงสนใจสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอน รายวิชาศิลปะ ผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติลงมือทำภาพยนตร์ดังกล่าว เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ โดยผ่านกระบวนการกลุ่ม นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยกระบวนการกลุ่มของตนเอง โดยมีโมเดลในการจัดการเรียนการสอน ผ่านวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ P-Plan การวางแผน ขั้นตอน Pre-Production การเตรียมการก่อนการถ่ายทำ โดยครูจะมอบหมายใบงาน และขั้นตอนการเขียนบทภาพยนตร์ ซึ่งขั้นตอนดังกล่าว คือการที่นักเรียนได้ร่างฉากในภาพยนตร์ โดยนำหลักการวาดภาพ การจัดองค์ประกอบภาพ ในรายวิชาศิลปะมาใช้ ตั้งแต่การกำหนดมุมกล้อง การจัดวางองค์ประกอบศิลป์ นักเรียนจัดเตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากสำหรับถ่ายทำภาพยนตร์สั้น ดีดูการปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงาน ขั้นตอน Pre-Production การถ่ายทำภาพยนตร์สั้น นักเรียนเตรียมการจัดแสง ประกอบการถ่ายทำภาพยนตร์ นักเรียนบันทึกเสียงเพื่อใช้ประกอบตัดต่อในภาพยนตร์ การถ่ายทำภาพยนตร์ โดยตามแผนที่วางไว้ C Check การตรวจสอบผลการดำเนินงาน นักเรียนตรวจสอบขนาดภาพ ในมุมกล้องในซีนต่างๆ นักเรียนตรวจสอบการบันทึกเสียง ให้เป็นไปตามบทภาพยนตร์ที่วางไว้ นักเรียนตรวจสอบความต่อเนื่องของภาพยนตร์ และเครื่องแต่งกายของนักแสดงให้เป็นไปตามบทภาพยนตร์ A Action การปรับปรุงแก้ไขพัฒนา นักเรียนนำบทภาพยนตร์มาจัดเตรียม เพื่อปรึกษาตัดต่อภาพยนตร์สั้น นักเรียนนำไฟล์วิดีโอ และไฟล์เสียงมาจัดเรียงตามบทภาพยนตร์ที่วางไว้ ตรวจสอบไฟล์วิดีโอที่ถ่ายมา ตรวจสอบไฟล์เสียงที่บันทึก นักเรียนตัดต่อภาพยนตร์ตามบทภาพยนตร์ที่วางไว้นำบทเพลงหรือเพลงประกอบเพื่อสร้างความรู้สึกของภาพยนตร์ จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ระดับชาติ ครั้งที่ 68 ระดับชาติ รางวัลขวัญใจมหาชน กิจกรรมประกวดภาพยนตร์สั้นเยาวชนรุ่นใหม่ เพื่อสื่อสันติสุข ประจำปี 2566 ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระผมได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 เกียรติบัตรรางวัล 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีมาก เกียรติบัตรตัวแทนการแข่งขัน นวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์คนดี เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ พัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตน เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร สุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ